ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ลดเป่าป้องกันโควิดช่วงปีใหม่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าได้เตรียมกำลังตำรวจดูแลประชาชนช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ทั้งเรื่องการเดินทางความปลอดภัยและการบังคับใช้กฎหมายซึ่งในปีนี้จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์จะต้องลดการเป่าแอลกอฮอล์ลงโดยจะพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปหากพบมีลักษณะเมาชัดเจนจะนำตัวไปสถานีตำรวจหรือสถานพยาบาลเพื่อตรวจทราบผลเพราะการใช้เครื่องเป่าแอลกอฮอล์อาจทำให้ประชาชนไม่สบายใจแม้จะทำความสะอาดและเปลี่ยนอุปกรณ์แต่ขณะนี้มีสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบในการป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่